สวัสดีครับ สำหรับในเช้าวันนี้เราก็ เราสามคนแม่ลูกนะครับ ก็ได้แบ่งหน้าที่กันนะครับ อ่าวันนี้ก็ให้ภรรยาใส่ปุ๋ย บำรุง มะเขือเปราะนะครับ ที่หลังบ้าน นะครับ ส่วนแม่ยายก็ มาแต่งกิ่งมะเขือเปราะที่ไร่บนภูนะครับ และในส่วนของผมก็วันนี้ก็เป็น เอาทำรุ่นหญ้าในป่ามะเขือพวงป่าใหม่นะครับ ซึ่งก็ปลูกเพิ่มอีกสามร้อยต้นนะครับ และในอนาคตนะครับ หน้าฝน นะครับ หน้าฝนนี่ผมก็จะลง ไม้ยูคา ที่ป่านู้นนะครับ ข้างๆอยู่หลังวัดนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยต้นนะครับ และในส่วนแถวนี้นะครับ แถวที่เป็นต้นมะนาวยาวมาเลยนี่ผมก็จะลง มะม่วงนะครับ มะม่วงโชคอนันต์ มะม่วงสามฤดูนะครับ แล้วก็เป็นมะม่วง ที่เขาใช้มะม่วงดองนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นมะม่วงพันธุ์อะไรนะครับ น่าจะปลูกผมน่าจะปลูกประมาณให้มันสุดแถวนู้นเลยก็น่าจะประมาณสัก ร้อยต้นนะครับ ผม มีอะไรก็ทำไปนะครับ อยู่กับผมไม่ต้องถามว่า มีงานไหมนะครับ ต้องถามว่า วันนี้จะทำอะไรนะครับ เนื่องจากว่าเรามีงานทำทุกวันนะครับ หญ้าแค่นี้จิบๆนะครับสำหรับผม โอเคครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ